กัมพูชาโง่เกินเบอร์คุณผู้ชมตีข่าวใหญ่นะสาวไทยกินหมูดิบทั้งที่ความจริงกินแฮมพราม่าค่ะแต่เขมรไม่รู้จักค่ะก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะนี่นะคุณผู้ชมตอนนี้ในสื่อคุณภาพชื่อดังจากกัมพูชาอีกแล้วนะคะก็เข้าใจว่าประเทศเนี่ยเขานะคะการศึกษาไม่ได้มาตรฐานสากลแต่ก็ไม่คิดว่าจะโง่เกินเบอร์กันขนาดนี้นะตีข่าวใหญ่แบบไร้การศึกษากล่าวหาสาวไทยกินหมูดิบทั้งที่ความจริงเนี่ยมันคือพราม่าแฮมนะที่กินดิบได้ต่างหากแหละจากเขมรโง่แล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมเพจ เค บี เอ็น นะคะของกัมพูชาที่ชอบโจมตีไทยเป็นกิจวัตรประจำวันโพสต์ตีข่าวว่าวิพากษ์วิจารณ์สาวไทยนั่งไลฟ์สดกินหมูดิบกับมะละกอนะคะแล้วก็บอกประเทศไทยในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมพศสองห้าหกเจ็ดผู้ใช้โซเชียลมีเดีย TikTok นะคะจำนวนมากในประเทศไทยแชร์วิดีโอของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีบัญชีชื่อสุกัญญาภคินอะไรสักอย่างนะคะนั่งกินหมูดิบกับมะละกอสดๆค่ะนะคะคุณผู้ชมแล้วชาวเน็ตที่ไร้คุณภาพของเขมรเนี่ยก็เข้าไปขำเยาะเย้ยกันใหญ่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปไวรัสเข้าสมองเพราะหมูเต็มไปด้วยไวรัสนะคะแต่ที่น่าสนุกกว่าค่ะคือมีคนเขมรนะคะที่ออกมาแซบเรื่องนี้ด่าสื่อใหญ่บอกว่าอย่าไปเสือกเรื่องของคนอื่นสิ่งสำคัญก็คือห้ามกินรองเท้านะคะด่าคนในเขมรกันเองเลยนะคะเพราะว่าเคยทำคลิปกินรองเท้านะให้ทั่วโลกเขาขำกันมาแล้วแล้วชาวเน็ตไทยเองก็เวทนาคุณผู้ชมมีการให้ความรู้เกี่ยวกับความจริงนะของหมูดิบในคลิปตามที่คนเขมรโง่ๆเขาไม่รู้ไม่เข้าใจกันค่ะเราลองมาดูความมีน้ำใจของชาวเน็ตไทยคุณผู้ชมที่อยากจะสอนให้ความรู้แทนระบบการศึกษาเขมรกันดีกว่านะว่าเขาแสดงความเห็นอย่างไรค่ะคนนี้นะคะบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยนะไม่รู้จัก smoked bacon นะคะน่าสงสารมากคงไม่เคยกินอาหารจากต่างประเทศบางที่ในการศึกษาความรอบรู้ก็สำคัญมากนะคะขนาดสำนักข่าวเนี่ยยังไม่มีความรู้แล้วประชาชนจะขนาดไหนที่กัมพูชาไม่น่ามีแฮมกับ smoked bacon นะคะเพราะว่าราคาเนี่ยมันแพงมากค่ะนี่นะคะผู้ชมแล้วถ้ายังไม่ get เนี่ยมาฟังเลยนะคะว่าพาร์มาแฮมคืออะไรหากพูดถึงแฮมนะที่มีความขึ้นชื่ออย่างมากของโลกที่คนในแวดวงการอาหารเขารู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องมีพาร์มาแฮมแฮมของเมืองพาร์มาจากประเทศอิตาลีนั่นเองค่ะแล้วสำหรับรสชาติของพาร์มาแฮมแบบดิบนะคะคือจะมีรสหวานนิดๆแล้วก็มีกลิ่นหอมพาร์มาฉ่อมนะคะเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงมีแคลอรี่ต่ำแล้วก็อุดมไปด้วยกรดโอเลอิกนะคะซึ่งเป็นไขมันโอเมก้าเก้าที่ดีต่อสุขภาพของผู้รับประทานอีกด้วยค่ะและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของพาร์มาแฮมนะคะคือความเข้มงวดของสมาคมที่ดูแลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้คือได้มีข้อกำหนดนะคะไม่อนุญาตให้ใช้สารเคมีสารแต่งสีสารกันบูดหรือว่าสารแต่งเติมอื่นๆนะคะให้ใช้แค่เกลือในการผลิตเท่านั้นรวมไปถึงการห้ามนำเอาอบรมควันหรือว่าแช่แข็งพาร์มาแฮมนะคะจึงได้ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนคนเขมรค่ะที่ไม่รู้จักอาหารดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้ก็ต้องโง่ดักดานกับการกินรองเท้าต่อไปนั่นนะคะ